สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง เรื่องมันหลอน คำเตือน เราทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีไม่ร้าย หากพลาดพลั้งกับสถานที่จริง ก็แสดงว่าที่นั่นได้ข้อสรุปไปแล้ว หากมีตรงไหนตกค้างก็ เรื่องมันหลอนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องตำนานเขานางหงส์ กันนะครับ ถนนนางหงส์เป็นเส้นทางเก่า ไปจังหวัดพังงา ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยมีคนใช้งานและ เส้นทางแห่งนี้มีคนตกเขาเยอะมาก บางครั้งคนที่ รอดมาได้ ก็ได้บอกว่าโดนผีหลอก มีคนโบกมือกลาง โค้งสะพานจนเบรกกะทันหันตกเขาในทันที โดยมีคนที่เล่าเกี่ยวกับ การเจอผีเส้นทางเขานางหงส์เยอะมาก ถึงเหตุการณ์วิ่งไล่ตามรถ หรือไม่ก็ยืนโบก รถ ตรง ทางโค้ง และได้ยินเสียงคนกระโดด ขึ้นหลังคา และมี คนเดินลงไปทางหน้าผา มีอีกว่ามีคนเดินมาคนเดียว และเจอเงาปริศนาและต่างๆ นานาอีกมากมาย เลยไม่มีใครสัญจร ไปมาเส้นทางนี้ แต่เวลามีนักท่องเที่ยวผู้โชคดีหลงตาม GPS ขึ้นไปในเขานางหงส์เล่าว่าอดีตชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนรักกันชื่อเฒ่ากับเต่า และเต่ามีน้องสาวที่สวยงามมากชื่อว่านางหงส์ไม่ ยอมแต่งงาน กับชายใด เขาก็เลยมาขอ ลูกสาวกับเต่า ซึ่ง เฒ่าก็เห็น เต่าเป็นคนดีรูปร่างหน้าตาดีคือหล่อมาก ก็เลยยกลูกสาวให้ ถือวันดี เฒ่าก็จะยกหมากแคมาอย่างใหญ่โต เดินจาก ทับปุดมายังพังงา เต่าก็จัดการหาอาหารเตรียม งาน และนางหงส์เห็นเข้าก็เลยสอบถามจนรู้ว่าเฒ่าจะมาแต่งงานกับตนก็โกรธแค้นว่าเฒ่าไม่เจียมเนื้อเจียมตัว นางหงส์ก็นึกว่าเฒ่าเป็นถือว่าคนเฒ่าคนแก่ตะโกนด่าต่างๆ นานาที่ไม่ยอมแต่งงานด้วย ฝ่ายเฒ่าอับอายมากเลยโยนขันหมากทิ้ง ผ่านมานางหงส์ไปเที่ยวที่เทศกาลแห่งหนึ่ง ก็เลยเห็นเฒ่าต้องตกใจ เห็นเฒ่าเป็นเฒ่ารูปหล่อ นางหงส์รู้สึกเสียดายเลยถือพานยกธูปเทียนมาเพื่อมาขอขมาขอโทษเฒ่าในทันที เมื่อไปถึงก็รีบกราบขอโทษ และบอกว่า ใจจะยินดีแต่งงานด้วย แต่เฒ่าก็ไม่ยอมแต่งงานและโยนพานดอกไม้ทิ้ง นางหงส์เลยอับอายเป็นอย่างยิ่ง เลยวิ่งกลับบ้านและนางได้สิ้นใจในระหว่างทางกลับทาง ร่างของนางหงส์กลายเป็นเขานางหงส์กลางเขตจากอำเภอพังงา ทับผุดมาจนถึงทุกวันนี้ สายเข้าครับข่าวนี้ก็ต้องเสียใจเลยไปนั่งอยู่เขา และนั่งอยู่ริมทะเลและเหม่อลอย จนถึงต้องยอมตาย เขาก็เลยเป็นเขาเฒ่าอยู่ชายแดนทะเลในเขตอำเภอทับผุดนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องตำนานเขานางหงส์ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอ่านเป็นผมฝึกมาอันนี้แล้วนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับผมสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกก็พิมพ์มาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ